สวัสดีน้าๆทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ อ่างเก็บน้ำบรบือนะครับ วันนี้มีทีมงานน้าๆมาจาก วาปีนะครับสามคนนะครับลงไปก่อนแล้ว วันนี้มาสองคนนะครับ มากับพี่ สองคนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังแต่งตัวนะครับ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ของเรา มากับพี่สองคนครับ กำลังแต่งตัว นี่ก็จะเป็นกระโยง ตอนนี้ก็มากันครบแล้วนะครับ สี่คนครับลงวันนี้ กับทีมงานทางวาปีลงไปแล้วสามคนนะครับ นี่นะครับจะเป็นอาวุธปืนวันนี้ แต่งตัวเสร็จก็จะลงน้ำนะครับ แดดวันนี้ดู พระอาทิตย์ทรงกลดครับ ไปครับไปรอชมคลิปใต้น้ำกันครับ
ชะโดตัวนี้ก็ดำตามนานาที่ลงมาก่อนนะครับ ยิงตายไว้ แต่ก็ได้เอาคืนแล้วนะครับ เอาคืนนานาแล้วนานาก็เอา ถ่านให้ถุงหนึ่งไว้ย่างปลานะครับ ก็ขอบคุณสำหรับถ่านย่างปลานะครับ ตัวใหญ่ครับ ไซส์สองไซส์สามอยู่ ตัวนี้ก็ปลาหลุมนะครับ ไซส์ประมาณสองโล ตัวนี้เห็นสีปลาลายๆแปลกๆนะครับ เหมือนปลาเลี้ยงลูกก็เลยยังไม่ได้ยิงนะครับ ก็เลยลอยตามมา ปรากฏว่าเป็นปลาเลี้ยงลูกจริงๆนะครับ ก็เลยไม่ได้ยิงครับ ปล่อยให้เขาเลี้ยงลูกไป ไซส์ใหญ่ครับ ประมาณสองโลได้ตัวนี้ ถ้าเจอแบบนี้เราจะไม่ยิงนะครับ สงสารปลา สงสารลูกปลา นี่นะครับดำลงมากี่รอบก็ยังเลี้ยงลูกอยู่เหมือนเดิม ไม่ไปไหน ลูกมันก็ลอยมาตอมเต็ม ปืนเลยครับ นี่ครับปล่อยให้มันเลี้ยงลูกของมันไป ตัวนี้ก็จะเป็นปลาจอนนะวิ่งเร็วมากจับยิงไม่ทัน น้ำใสครับจุดนี้ใสมองเห็นสี่ห้าเมตรเลย